ค่ำคืนเดือนหงาย เราขี่ควายพรหมจรรย์ เพลิดเพลินใจฉัน พรสวรรค์ตามป่า ไปหามิ่งเชย เอ้ยตอนเริ่มลอยชาย เป่าคุยเพลงรักมันดังความตื่นตั้งได้ตัวมาจัน แม้ว่าต้องการเปิดคุยที่ฉันตื่นเต้นเปิดสนทนา พูดจาตาสามภาษา ลำเตรียมเติมตามแบบใจ ต้นหญ้าออกปลิว ชูไปเดียวเดียวลาย ต้องเป็นคนน้ำแต่นังควายขี่ควายเติมหน้าเติมใจแต่เติมเติมไปเติมเติมได้เติมใจตันตัวใจเต็มดู หนุ่มข้าในเมือง ข้าไปเดือดตาชวน เที่ยวข้าวคงรู้ ตาเดือดจันทร์ ไปพาโลกหน้า ให้แม่บักควายเดียวกัน ฝากคุยแค่นั้นตัวเต็มกันแต่เป็นแฟนตัวเดียว แม้ว่าปัจจนสบายแต่ฉันว่าได้ฝ่ายแม้เป็นเดียว ตุ้มตาตาเดิมเดิมแต่เสียมทำเดียวเดิมเดียวบางปัจจัย ต้นหญ้าออกปลิว ตัวสีเดียวเลียงลาย เป่าคุยเป็นน้ำบันดังควายกี่ฟ้าจบตาตาตาใจตามเต็มเต็มแต่เต็ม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 แต่เต็มแต่ใจเต็มดวง อายนักตือ กับการที่ฉันมือเธอ มันได้เสมอ ตามกับใจหิน ความมันดา อยู่ในดิน รักประจับไม่หินแต่ละซ่อนที่มาจากใจ ใส่ถึงนัก ก็เราฉันเหมือนคู่กัน จึงได้ไม่อัน ทำให้แปรเปลี่ยนไป แล้วจะต้อง จะดูหรือเยื่อใย พอรู้แต่มีคู่ใจ พอต้องใจเริ่มแต่กลายตาม ยัง ยังฉันยังไม่ตาย ลมหายใจสบาย แล้วก็ไม่ไร้ค่า เป็นเหมือนกันหนักใจอยู่ทุกเวลา เพื่อนอยู่ในทุกตาให้ฉันต้องหน้าอีกนาน แต่ไปฉันไปกันที่แสนเบื่อใจ